สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูนะครับสุชาติพิบูลวรศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาภาษาไทยนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะครับวันนี้นะครับเราจะมาศึกษากันนะครับในหัวข้อการเขียนเรียงความนะครับ เมื่อนักเรียน ศึกษาบทเรียนนี้สำเร็จแล้วเนี่ยนะครับนักเรียนก็ควรจะต้องเขียนเรียงความได้นะครับอันนี้แน่นอนใช่ไหมครับหลังจากนั้นนักเรียนก็จะต้องผลิตงานเขียนของตนเองนะครับในรูปแบบต่างๆได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะประเมินงานเขียนของผู้อื่นนะครับแล้วนำมาพัฒนางานเขียนของตนเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือนักเรียนจะต้องมีมารยาทในการเขียนด้วยนั่นเองครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับครูก็จะมีคำถามนะครับมาให้นักเรียนค้นคว้าหาข้อมูลนะครับนักเรียนครับเรียงความคืออะไรครับนักเรียนลองตอบครูหน่อย นะครับแล้วก็เรียงความเนี่ยมีโครงสร้างกี่ส่วนอะไรบ้างนะครับนักเรียนช่วยตอบครูหน่อยครับครูให้เวลานักเรียนนะครับ10 วินาทีก็พอครับง่ายมากเลยครับคำถาม2คำถามนี้ จับเวลาครับ ยอดเยี่ยมเลยครับนะเด็กๆของครูนะครับหลายคนนะเขียนเรียงความกันมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามนี้ไม่เกินความสามารถของพวกเธอแน่นอนนะครับเรียงความคืออะไรนะครับแนวคำตอบที่ครูมีนะครับทุกคนจะต้องตอบใกล้เคียงกับที่ครูมีแน่นอนนะครับก็คือว่าเรียงความเนี่ยก็คืองานเขียนนะครับร้อยแก้วที่มุ่งถ่ายทอดนะครับความคิดและประสบการณ์นะครับโดยมันจะประกอบด้วยโครงสร้างทั้งหมดกี่ส่วนลูก3ส่วนนะครับเก่งมากเลย3ส่วนนี้ประกอบด้วยอะไรครับ ก็คือคำนำใช่ไหมครับทุกคนเรียนมาแล้วหมดทุกคนแหละแน่นอนนะครับมีอะไรอีก เนื้อเรื่องนะครับและสุดท้ายคืออะไร ก็คือส่วนสรุปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับข้อความ คำถามเนี้ยนะครับนักเรียนตอบได้ทุกคนแหละนะครับทีนี้ต่อไปนะครับ ครูก็จะมีคำถามนะครับมาให้นักเรียนเนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมนะครับมาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันลองทำนะครับนักเรียนเนี่ยร่วมกันอ่านตัวอย่างเรียงความเรื่องครูในดวงใจนะครับแล้วร่วมกันวิเคราะห์นะครับว่าวิเคราะห์ว่าอะไรครับประเด็นที่1นะครับให้เรียนร่วมกันวิเคราะห์ว่าเรียงความเนี้ยนะครับมีลักษณะการเขียนส่วนคำนำส่วนเนื้อเรื่องและก็ส่วนสรุปเป็นอย่างไรนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ว่าเรียงความที่ดีเนี่ยจะต้องมีลักษณะอย่างไรนะครับครูจะให้นักเรียนช่วยกันทำกิจกรรมนี้นะครับเป็นเวลาทั้งหมด10นาทีเพราะว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าเรียงความ1บทเนี่ยนะครับ มัน1เรียงความเนี่ยนะครับก็จะมีเนื้อหาค่อนข้างยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนเนี่ยลองช่วยกันวิเคราะห์นะครับ2ประเด็นนี้นะครับทั้งหมด10นาทีครับจับเวลาเลยครับ หลายคนนะครับ ทำกิจกรรมนี้นะครับได้เสร็จนะครับก่อนเวลาด้วยซ้ำนะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยนะครับก็เพิ่มพูนทักษะนะครับในการเรียนวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่4กันเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับคำตอบที่นักเรียนเนี่ยได้ทำกันมาเนี่ยนะครับจะสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับ เรียงความเรื่องครูในดวงใจเมื่อสักครู่นี้นะครับนะมีลักษณะการเขียนคำนำเนื้อเรื่องและส่วนสรุปเป็นอย่างไรนะครับนะส่วนคำนำนะครับก็คือส่วนที่ครูทำกรอบไว้ให้แล้วนะครับส่วนนี้นะครับก็คือส่วนที่เป็นคำนำนะครับนักเรียนตอบเหมือนครูไหมนะครับหลายคนก็ตอบเหมือนครูเลยนะครับเก่งมากๆเลยนะครับนะอย่าท้อนะครับเราต้องช่วยๆกันเรียนแล้วก็ช่วยๆกันศึกษานะครับกิจกรรมที่ครูเตรียมไว้ให้นักเรียนเนี่ยมีประโยชน์เสมอนะครับดังนั้นเรียงความในส่วนของคำนำเนี่ยนะครับก็คือจะใช้ข้อความจากเนื้อเพลงด้วยเห็นไหมครับพระคุณที่3งดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างนะครับขึ้นต้นด้วยเพลงนะครับมากล่าวนำเพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่เนื้อหาโดยอธิบายเกี่ยวกับพระคุณของครูนั่นเองนะครับทีนี้ต่อไปนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องนะครับส่วนเนื้อเรื่องก็คือส่วนที่ครูทำกรอบไปให้นักเรียนดูนะครับนั่นเองนะครับก็คือตั้งแต่ ย่อหน้าที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าครูพนิษฐ์มีความสามารถด้านการแต่งกลอนเนี่ยนะครับนะไล่ลงไปนะครับนะเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะกล่าวถึงความประทับใจนะครับความรู้สึกรักและเคารพที่มีต่อครูของผู้เขียนนะครับโดยแต่ละย่อหน้าเนี่ยนะครับก็มีเนื้อหาเชื่อมโยงกันนะครับเชื่อมโยงกันตลอดเลยนะครับ แล้วส่วนสรุปนะครับส่วนสรุปก็คือข้อความที่ครูทำกรอบไปให้นักเรียนตามนี้นะครับส่วนสรุปนี้นะครับก็จะกล่าวถึงความรู้สึกซาบซึ้งนะครับในบุญคุณและความเมตตาของคุณครูนะครับที่มีต่อผู้เขียนแล้วก็จะจบด้วยการนำเนื้อเพลงนะครับพระคุณที่3เพื่อใช้ในการอวยพรแด่คุณครูอีกครั้งหนึ่งนักเรียนเห็นไหมครับย่อหน้าสุดท้ายเห็นไหมครับที่เขาขึ้นต้นนะครับด้วยเครื่องหมาย คำพูดนะครับอัญประกาศเปิดเนี่ยนะครับบุญเคยทำมาแต่ปางใดๆเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานระลึกคุณท่านกตัญญูนะครับโรคและภัยอย่ามากล้ำกลายคุณครูขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูเป็นสุขชั่วนิรันดรนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าให้ครูเป็นสุขชั่วนิรันดรนี่คือบทสรุปของบทเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เป็นบทสรุปของเรียงความนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียงความที่ดีนะครับมีลักษณะอย่างไรนะครับนะหลายคนก็ตอบมาได้นะใกล้เคียงกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้แน่นอนนะครับมีอะไรบ้างครับลูกประการแรกนะครับการเขียนเรียงความที่ดีและมีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องมีหลักในการพิจารณาดังต่อไปนี้นะครับ คืออะไรประการที่1ก็คือการมีเอกภาพนะครับเอกภาพของเรียงความนะครับหรือว่าเอกภาพของข้อเขียนต่างๆเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ามันหมายถึงการที่จะมุ่งเสนอความคิดนะครับหรือว่าสาระสำคัญเพียงประเด็นใดประเด็นหนึ่งเพียงประเด็นเดียวนะครับให้มัน เป็นเอกภาพตลอดเรื่องนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือสัมพันธภาพนะครับสัมพันธภาพนี่ก็คือ ความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงนะครับร้อยเรียงกันของเนื้อความแต่ละส่วนนะครับโดยที่เวลาผู้อ่านอ่านแล้วเนี่ยก็ไม่รู้สึกตะกุกตะกักนะครับผู้เขียนเขียนแล้วก็รู้สึกว่าภาษามันเรียบสละสลวยนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับและ ลักษณะสุดท้ายนะครับก็คือสารัตภาพนะครับสารัตภาพก็คือใจความสำคัญนะครับหรือว่าเนื้อหาสาระที่เราต้องการจะนำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเขียนเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เนื้อหาที่เราจะนำเสนอเนี่ยนะครับเราจะต้องเขียนให้อยู่ในเนื้อหาที่เราต้องการจะนำเสนอนะครับอย่าเขียนออกนอกเรื่องนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย เนื้อเรื่องเรียงความของนักเรียนนะครับหรือว่าข้อเขียนของนักเรียนเนี่ยก็จะไม่มีสารัตภาพนั่นเองนะครับเมื่อนักเรียนนะครับได้ปฏิบัติกิจกรรมนะครับการวิเคราะห์นะองค์ประกอบของเรียงความเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับแล้วก็บอกครูได้แล้วล่ะว่าเรียงความที่ดีเนี่ยต้องมีลักษณะอย่างไรนะครับทีนี้นะครับกิจกรรมต่อไปนะครับครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ตอบคำถามครูนะครับว่าเรียงความเรื่องครูในดวงใจเมื่อสักครู่นี้นะครับมีเอกภาพสัมพันธภาพแล้วก็สารัตภาพอย่างไรนะครับครูให้นักเรียนช่วยครูตอบครับจับเวลานะครับ3นาทีก็พอครับแป๊บเดียวน่าจะทำได้นะครับจับเวลาเลยครับ ยอดเยี่ยมเช่นเคยนะครับหลายคนเนี่ยตอบเสร็จก่อนที่เวลาจะหมดด้วยซ้ำนะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยนะครับตั้งใจเรียนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้เนี่ยครับตรงกับสิ่งที่นักเรียนตอบครูมาหรือเปล่านะครับจากเรียงความเรื่องครูในดวงใจเมื่อสักครู่นี้นะครับเอกภาพของมันเนี่ยนะครับก็คือมีจุดมุ่งหมายเดียวก็คืออะไรครับลูกคือการกล่าวถึงพระคุณของครูนั่นเองใช่ไหมครับ ส่วนสัมพันธภาพนะครับเรียงความเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือมีการลำดับความคิดนะครับ ที่ต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็ทุกย่อหน้าเนี่ยร้อยเรียงเข้าหากันนะครับเข้าไปด้วยกันเนี่ยอย่างสัมพันธ์กันนะครับไม่มีย่อหน้าไหนเนี่ยที่ไม่สัมพันธ์กับย่อหน้าที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสารัตภาพนะครับก็คือเรียงความเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเน้นให้ผู้อ่านเนี่ยสัมผัสกับความรักนะครับแล้วก็สำนึกในพระคุณของครูได้อย่างเด่นชัดนั่นเองครับ ทีนี้ครูก็มีข้อสังเกตนะครับเกี่ยวกับย่อหน้าของเรียงความนะครับมาให้นักเรียนพิจารณานะครับ ย่อหน้าของเรียงความเนี่ยครับเขาบอกว่าการเขียนเรียงความที่ดีเนี่ยนะครับไม่ควรจะมีเพียงแค่3ย่อหน้าเท่านั้นนะครับลูกนะครับเรียงความที่ดีนะครับเขาให้แนวคิดไว้ว่ามันมีองค์ประกอบ3องค์ประกอบแต่3องค์ประกอบนี้ไม่ได้แปลว่ามี3ย่อหน้านะครับนะนักเรียนต้องเข้าใจใหม่นะครับ ย่อหน้าคำนำนะครับมีย่อหน้าเดียวแน่นอนนะครับแต่ย่อหน้าเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับมันอาจจะมีมากกว่า1ย่อหน้าก็ได้นะครับแล้วก็ย่อหน้าสรุปนะครับก็อาจจะมีมากกว่า1ย่อหน้าก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเรียบเรียงเรียงความนั้นในลักษณะที่ยาวหรือสั้นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็ควรที่จะคำนึงถึงการเขียนย่อหน้าให้เหมาะสมนะครับด้วยนะครับแล้วก็เราควรที่จะเขียนย่อหน้าทุกครั้งนะครับเมื่อต้องการเสนอประเด็นใหม่ๆนะครับ จากนี้ไปนะครับครูก็จะมีคำถามนะครับมาถามนักเรียนต่อนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันสรุปนะครับเกี่ยวกับการเขียนเรียงความนะครับเป็นแผนภาพความคิดนะครับให้ถูกต้องเหมาะสมและก็สวยงามนะครับ กิจกรรมนี้นะครับครูให้เวลานักเรียนแค่นาทีเดียวพอครับนักเรียนไม่ต้องตกแต่งครับเดี๋ยวนักเรียนไปตกแต่งเพิ่มเติมภายหลังนะครับจับเวลาเลยครับ หลายคนเสร็จก่อนเวลาเช่นเดิมนะครับเก่งจริงๆนะครับนักเรียนของครูทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้เนี่ยนะครับสอดคล้องกับสิ่งที่นักเรียนได้ตอบครูมาหรือเปล่านะครับเรียงความนะครับเรียงความเนี่ยนะครับมันก็จะมีอะไรครับมีโครงสร้างใช่ไหมครับมีโครงสร้างในโครงสร้างเนี่ย นะ มันก็จะมีแบ่งเป็นย่อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าย่อยๆของมันคืออะไรอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือเรียงความจะต้องมีคุณภาพด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าโครงสร้างมีอะไรบ้างโครงสร้างก็มีอะไรครับลูกมีคำนำใช่ไหมฮะ มีเนื้อเรื่องแล้วก็มีสรุปนะครับส่วนคุณภาพของเรียงความต้องมีอะไรครับมีเอกภาพมีสัมพันธภาพแล้วก็มีอะไรครับสารัตภาพนั่นเองนะครับใครเขียน แผนภาพความคิดได้แบบนี้นะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยเยี่ยมยอดเลยนะครับเก่งมากๆเลยครับ ทีนี้กิจกรรมต่อไปนะครับนะครูก็จะมีข้อสอบนะครับตัวอย่างข้อสอบเนี่ยมาให้นักเรียนลองพิจารณาดูแล้วลองช่วยครูตอบหน่อยนะครับตัวอย่างข้อสอบนี้นะครับมาจากข้อสอบโอเน็ตนะครับข้อใดไม่ใช่ลักษณะการเขียนเรียงความที่ดีนะครับ ข้อ1นะครับ เขียนเนื้อหาในแต่ละส่วนให้สัมพันธ์สอดคล้องกันนะครับข้อ2ใช้ถ้อยคำกระชับและสื่อความหมายได้ชัดเจนนะครับข้อ3เขียนคำนำให้กระชับและกระตุ้นความสนใจผู้อ่านนะครับข้อ4เลือกใช้ถ้อยคำแปลกใหม่เพื่อสร้างลีลาการเขียนที่เป็นเอกลักษณ์นะครับหรือข้อ5วางโครงเรื่องเพื่อให้การจัดลำดับความคิดในการนำเสนอเนี่ยเป็นไปโดยสมบูรณ์นักเรียนคิดว่าข้อสอบข้อนี้นะครับข้อใดไม่ใช่ลักษณะการเขียนเรียงความที่ดีลองช่วยครูตอบหน่อยครับ หลายคนก็ยังตอบข้อ1บ้างข้อ2บ้างข้อ3บ้างข้อ4บ้างข้อ5บ้างไม่เป็นไรครับนักเรียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ข้อเฉลยเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ เฉลยคืออะไรลูก เก่งมากครับก็คือข้อ4นั่นเองลูกเพราะอะไรเพราะว่าการเขียนเรียงความเนี่ยเป็นการเขียนโดยใช้สำนวนภาษาของตนเองนะครับแต่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ถ้อยคำแปลกใหม่ อาจจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเขียนเรียงความด้วยสำนวนภาษาตัวเองนะครับนะโดยที่ไม่ต้องใช้ถ้อยคำแปลกใหม่นั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับได้ปฏิบัติกิจกรรมนะครับได้ตอบคำถามครูมาต่างๆนานามากมายแล้วนะครับทีนี้นะครับเพื่อเป็นการที่เพิ่มพูนนะครับกิจกรรมเพิ่มพูนความรู้ของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ นักเรียนจะได้นำความรู้ของนักเรียนไปใช้ กับ การเรียนได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับครูก็จะมีกิจกรรมนะครับมาให้นักเรียนลองทำดูนะครับกิจกรรมนี้นะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยแต่ละคนเขียนเรียงความตามหัวข้อที่นักเรียนสนใจนะครับ1เรื่องนะครับความยาวประมาณ1หน้าเพื่อประเมินผลตามตัวชี้วัดที่ครูตั้งไว้นะครับ โดยที่ตัวชี้วัดที่ครูตั้งไว้เนี่ยครับนะครูก็จะมีประเด็นในการประเมินดังต่อไปนี้นะครับถ้านักเรียนเขียนได้ครบถ้วนถูกต้องตามประเด็นที่ครูตั้งไว้เนี่ยเอาไปเลยนะครับคะแนนเต็มนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะฮะครูก็มีประเด็นว่าถ้านักเรียนเขียนเรียงความนักเรียนจะต้องเขียนให้ถูกต้องตามโครงสร้างนะครับอันนี้ประเด็นที่1นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับนักเรียนจะต้องเขียนเรียงความได้ถูกต้องมีเอกภาพสัมพันธภาพแล้วก็มีสารัตภาพด้วยนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับนักเรียนจะต้องเขียนเรียงความได้สอดคล้องกับหัวข้อที่ตัวเองเลือกนะครับสมมุติถ้าเกิดนักเรียนเลือกหัวข้อที่เกี่ยวกับ การท่องเที่ยวนักเรียนก็ต้องเขียนให้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับไม่ใช่เขียนออกไปออกนอกลู่นอกทางอย่างนี้ไม่ได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือนักเรียนจะต้องใช้ภาษาได้ถูกต้องชัดเจนแล้วก็เหมาะสมด้วยนะครับทีนี้หลังจากที่เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นการนะครับเพิ่มพูนทักษะการนำเสนอนักเรียนเนี่ยนะครับครูก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำต่อนะครับจากเรียงความเมื่อสักครู่นี้นะครับที่นักเรียนได้เขียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับครูก็ใช้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยออกมานำเสนอผลงานการเขียนเรียงความของตนเองหน้าชั้นเรียนนะครับนักเรียนและครูก็จะร่วมการประเมินผลงานนะครับแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาผลงานของตนเองให้สมบูรณ์นะครับต่อไปหลังจากที่นักเรียนได้นำเสนอผลงานของเรียนหน้าชั้นเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับกิจกรรมสุดท้ายนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มคุณค่าผลงานของนักเรียนเนี่ยให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยนำทักษะการเขียนเรียงความนะครับไปถ่ายทอดให้แก่เพื่อนและก็น้องๆที่ต้องการฝึกการเขียนเรียงความนะครับในช่วงเวลาพักกลางวันหรือว่าหลังเลิกเรียนนะครับหรือเขียนเรียงความที่มีประโยชน์นะครับต่อส่วนรวมนะครับเช่นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับการมีจิตสาธารณะแล้วก็นำผลงานของตนเองเนี่ยนะครับไปเผยแพร่เพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยตระหนักถึงส่วนรวมมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เรียนได้ศึกษาหัวข้อการเขียนเรียงความนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยจบสมบูรณ์แล้วเนี่ยครับครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้กับการเรียนนะครับ แล้วก็ในชีวิตประจำวันของนักเรียนด้วยนะครับ แล้วครูก็หวังว่านักเรียนจะมาพบกับครูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย